เอาสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ มีหมาตัวหนึ่งนะครับ หมาขี้เรื้อนนะครับ เสือกไม่มีขนตัวนี้นะครับ ออกมาดิ้นแล้วนะครับนะ ออกมาดิ้นซักดิ้นซักงอนะครับเนาะ <coughs> ในเมื่ออะไรครับ ในเมื่อเขาจะจัดงานวันเกิดนะครับ พี่น้อง FC นะ มันไม่มีปัญญาทำเหมือนเขา ไม่มีใครทำให้มันนะครับนะ โอ้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เขาจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา แต่มึงจะตาย ไอ้เหี้ยนะ <laughs> ไอ้ส้นตีนนะ พ่อมึงตาย <laughs> นะครับ อิจฉาเขา ไม่มีใครทำให้มึง โอ้ย ตายแล้วครับนะ ทำไมคนเขาถึงรัก ทำไมเขาถึงจัดงานวันเกิดให้ แล้วมึงล่ะ ทำไมมึงไม่คิด ใช่ไหมล่ะ เขาไม่ให้ค่ามึงเลย มึงไม่มีศักยภาพพอ มึงไม่มี power ไอ้ส้นตีนนะ <laughs> มึงก็เลยออกมาอิจฉาเขา โอ้ย มังหมาขี้เรื้อนเอ้ยเนาะ นะครับ นำทีมโดยหมาขี้เรื้อนนะครับ ไม่มีขนนะครับ ยังออกมาปากดี ยังออกมาปากเก่งอยู่ ยังปากแจ๋วอยู่นะครับ พี่น้อง FC นะ สักวันนะครับ มึงก็จะได้เป็นจำเลยสมใจมึง <laughs> กูนี่แหละจะออกมาล้อเลียนมึงก่อนเพื่อนนะ <laughs> ในเมื่อวันนั้นมาถึงนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ อีกไม่นานเกินรอนะ นะ มึงอย่าปากแจ๋ว มึงอย่าปากดีนะ <laughs> นี่แหละครับนะ ปากมันเป็นยังไงครับ หาเรื่องหาราวเขาแต่ละวี่แต่ละวัน เขาก็อยู่เมาะๆแมะๆของเขานะ มันหนักหัวพ่อมึง พ่อมึงตาย โอ้ย ตายแล้ว มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงนะ มันหนักกระบาลมึงหรือเปล่าวะ ใช่ไหมล่ะ มึงเป็นอะไรของมึงฮะ อิจฉาเขา <laughs> โอ้ยเนาะ รอที่จอบที่จะร้องเรียนอีกแล้วบอก กูถามมันมีกฎหมายข้อไหน ห้ามจัดงานวันเกิด ฮะ กูถามมึง แล้วมึงเป็นบ้าอะไรของมึง ฮะ ออกมาพูดว่าอะไร เป็นจำเลยอย่างนั้น เป็นจำเลยอย่างนี้ มันสมควรที่จะออกมาชื่นชมมาสรรเสริญไหม โอ้ยเนาะ พี่ม้าสวัสดีครับนะ มันออกมาพูดแบบนี้นะครับนะ แล้วมึงเป็นมันหนักกว่าพ่อมึง โอ้ย ตายแล้วนะครับ หมาขี้เรื้อนตัวนี้นะครับ ดิ้นก่อนเพื่อนครับนะ ดิ้นตายครับพี่น้อง FC ได้ยินข่าวว่าเขาจะจัดงานวันเกิดออกมาดิ้นก่อนเพื่อนเลยครับนะ แต่เขาไม่ให้ค่ามึงไงนะ เขาไม่ให้ฆ่ามึง สักวันมึงเป็นจำเลย สักวันมึงเป็นจำเลยปุ๊บ เดี๋ยวกูล้อเล่นมึง <laughs> ไม่นานหรอกนะไม่นานหำใจเย็นนะ
หมดเลย
เตรียมตัวเปิดรับบริจาคช่วยมันด้วยนะนะสาวกล้นกำมารอของพวกมึงนะ แต่ละตัวแต่ละตัวนะ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
เก่ง
เตรียมตัวนะเปิดรับบริจาคช่วยมันด้วยนะครับสาวกล้นกำมารอนะครับพี่น้อง FC นะ รอดูนะครับ <laughs> ปลาเข็งคางดำก็นี่แหละครับ ทำไมมึงไม่พูด อันนี้แหละจริงเป็นตัวอะไรครับ เป็นอะไรครับ
เป็นภัยสังคมเนาะ
เป็นภัยต่อสังคมต่อประเทศชาติบ้านเมือง หนีไปทั่วที่ทั่วแดนหนีพี่น้อง FC มันไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยการสมัครใจของมันเลยมันหนีโดนเขาล็อกตัวมึงยังไปช่วยมันส้นตีนอันนี้เขาหนีไหมไม่มีหนี เขาก็ต่อสู้ตามกระบวนการเขา นะ ในเมื่อเขาจัดงานวันเกิดมึงจะตาย มันมีข้อกฎหมายข้อไหนวะเขาไม่ให้จัด มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึง มึงจะตาย ใครไม่ทำให้มึง โอ้ยนะมึงไม่มีศักยภาพพอนะไม่มี power ส้นตีน นะครับใช่ไหมล่ะ โอ้ยอยากได้เหมือนเขาอยากทำเหมือนข่าวไว้ไม่ได้ตู้ไม่ได้โฮมแล้วเนาะ <laughs> มึงก็ไปจัดงานตุ้มโฮมมึงสินะนะครับในนิทานเรื่องนี้มึงก็ไปจัดสิ <laughs> นะครับทำไม่ได้เหมือนเขานะครับไม่มีปัญญานะครับนะ แต่ออกมาพูดครับออกมาพูดเน็บแนมเขา นะ <coughs> ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะครับพี่น้อง FC นะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับนะ <laughs> ออกมาดิ้นนะครับตอนนี้ออกมาดิ้นก่อนเพื่อนเลยครับนะอิจฉาเขาไงครับนะ พ่อมึงตาย นะ แต่ละเรื่องแต่ละอย่างมึงหาเรื่องหาราวให้เขาแต่ละวี่แต่ละวัน มึงคือตัวปัญหานะ มึงยังปากดีอยู่ยังปากแจ๋วอยู่นะ ใครจะจ้างรีบจ้างกูบอกเลยนะ <laughs> ใครจะจ้างรีบจ้างนะ เดี๋ยวกูตัดหัวมึงเสียประจานเองนะ รอดูนะครับพี่น้อง FC นะรอดูนะ ยังปากเก่งอยู่ยังปากดีอยู่นะ เดี๋ยวกูรอหัวเราะ <laughs> กูรอหัวเราะหน้าบัลลังก์ก็แล้วกันนะ <laughs> กูรอหัวเราะหน้าบัลลังก์ก็แล้วกันนะเดี๋ยวกูจะมาสอยกูจะมาล้อเลียนมึงให้ดู <laughs> ยังไงก็ไม่รอดนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ นิทานหมาขี้เรื้อนตัวนี้นะครับนะ กว่าเพื่อนนะครับนะ กวนส้นตีนอีกนะครับนะ อ๋อ อยากมีแสงอีก <laughs> มึงน่ะมันหมดแสงแล้วนะ นอกจากหัวมึงอย่าไปโดนแสงไฟ แสงมันก็จะท้อน ทำไมเขาไม่เข้าไปดูเมืองมึง มันเลื่อมตาเขา <laughs> ถ้าหัวมันโดนแสงไฟแบบนี้ ว้ายนะครับ ย้อนแสงมาหาเขาอีก เลื่อมตาอีก โอ้ย ตายแล้วนะ <laughs> นะครับนะ เดี๋ยวโดนนะครับ เดี๋ยวโดนนะครับ พี่น้อง FC รอดูนะครับนะ <laughs> พวกสาวกโล้นกำมะลอนะครับนะ เดี๋ยวก็โดนนะครับ พี่น้อง FC ให้มันปากดีไป ให้มันปากเจ๋วไปนะครับนะ นะ ไปแซะ ไปพูด ไปเหน็บไปแนมเขา ปากมึงไม่อยู่เฉยๆไง ปากมึงอยู่ไม่นิ่งไง ปากมึงกวนส้นตีนเขาอยู่นั่นน่ะนะ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ว่ามึงจะโดนอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวกูจะบอกมึงให้นะ ส้นตีนนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ ปากมันไม่อยู่เฉยๆครับ เล่นงานเขาทุกวัน ทุกวี่ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย เพราะถ้าเขาเอาคืนจะตายนะ ตอนนี้เป็นยังไงครับ <laughs> แม่นกวนส้นตีน <laughs> นะครับ